จะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วมาทำการ์ดวันวาเลนไทน์กันค่ะ แนะนำอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือกระดาษ เป็นกระดาษแข็ง กระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษอะไรก็ได้ที่มีความหนาหน่อย เราจะได้ระบายสีน้ำได้แล้วไม่ทะลุนะคะ ต่อมาก็เป็นซองจดหมายค่ะ ที่จะเอาไว้ใส่ตัวการ์ดที่เราจะทำนะ ขนาดอันเนี้ยเราจะต้องตัดกระดาษให้มันเล็กกว่าซองจดหมาย เพื่อที่จะได้ใส่ในซองจดหมายได้ อย่างของเราจะเป็นขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อมาก็เป็นสีน้ำนะคะ ใครจะใช้สีไม้หรือสีโคปิกอะไรก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด ปากกาสีขาว พู่กัน แปรงสีฟัน ซึ่งก็คือยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ แล้วก็น้ำค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เราได้ทำการวาดหัวใจลงไปแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอ่ะกลัวที่หัวใจทั้งสองข้างจะไม่สมดุลกัน ก็อาจจะตีเส้นด้วยไม้บรรทัดแบบเราก็ได้นะคะ คือมันจะทำให้ทั้งสองด้านอ่ะมีความสมดุลกันมากกว่าเราวาดหัวใจขึ้นมาเอง แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบอาร์ตอาร์ตแบบไม่ต้องเท่ากันก็ได้ ไม่ไม่ซีเรียสเลยค่ะ ตามชอบเลยนะ แล้วก็ลบรอยดินสอออกไปนะคะ วิธีการระบายสีนะคะ ก็คือปาดน้ำลงไปบนกระดาษ แล้วก็ค่อยๆแต้มสีไปเรื่อยๆ ก็คือเลือกสีตามที่เราชอบได้เลย แต้มจนได้สีที่เราต้องการนะคะ คือต้องขออภัยมากๆเลยที่คลิปมันเล่นเร็วมาก เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่า timelapse มานานมาก เราก็เลยตั้งผิดวิธีไปหน่อยค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะให้เราสอนวิธีการลงสีอันนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้นะคะ สามารถหากระดาษมารองด้านล่างได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะกระเด็นนิดนึง จากนั้นเราก็ใช้แปรงสีฟันจุ่มสีขาว แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วดีดสีลงไปนะคะ แล้วก็มาเขียนข้อความอวยพรคนที่เราอยากจะส่งความรู้สึกไปให้นะคะ ก็คือจริงๆอาจจะเขียนอะไรก็ได้เลย แต่ว่าเราขอใช้เป็นคำที่ standard ก็คือ Happy Valentine Day แทนนะคะ แต่จริงๆจะเป็นคำว่า for you หรือเป็นชื่อของคนที่เราอยากให้ก็ได้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปที่มีการระบายสีหรืออะไรอย่างนี้มานานมากแล้วนะคะ พอกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยมีความเก้ๆกังๆเยอะมากๆเหมือนกัน ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ